สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ต้องขออนุญาตใน 30 วัน สำนักสงฆ์ “หลวงพี่อุเทน ต้องยื่นขอเช่าที่ดินจากธนารักษ์ ส่อถูกเก็บย้อนหลังตั้งแต่ปี 51 เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 65 นายประภาส คงเอียด อธิบดีกรมธนารักษ์ พร้อมด้วยพลตรีมานิต สิริรัตนากุล ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 1 เปิดเผยถึงการลงพื้นที่ตรวจสอบธรรมสถานวิโมกสิวาลัย หรือมูลนิธิชยันโตพรหมรังสี หมู่ 7 ตำบลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ซึ่งพบว่ามีการก่อสร้างลุกพื้นที่ราชพัสดุ โดยเบื้องต้นเนื้อที่ทั้งหมดของธรรมสถานมีทั้งสิ้น 38 ไร่ โดยรอบเป็นพื้นที่อยู่อาศัย ซึ่งส่วนใหญ่ได้มีการจัดให้เช่าเรียบร้อยแล้วสำหรับประชาชน สำหรับสถานที่ดังกล่าวนั้นได้รับการยืนยันว่าเป็นมูลนิธิ และมีการจัดตั้งทำหนังสือรับรองเรียบร้อย ซึ่งตามขั้นตอนหากเป็นการเช่าที่ดินทำการเกษตรและอยู่อาศัยจะต้องเป็นอำนาจยินยอมจากกองพลพัฒนาที่ 1 แต่หากเช่าเพื่อวัตถุประสงค์อื่นจะเป็นอำนาจยินยอมของกองทัพบก ทั้งนี้แม้ว่าเป็นมูลนิธิแล้ว แต่ก็ยังต้องขออนุญาตจากกรมธนารักษ์เพื่อพิจารณาให้เช่า โดยหลังจากนี้ทางธรรมสถานจะต้องดำเนินการจัดการขอเช่าพื้นที่อย่างถูกต้อง และหลังจากนี้จะต้องพิจารณาร่วมกันอีกครั้งว่าเหมาะสมว่าใช้เช่าหรือไม่ หากสามารถเช่าได้จะต้องเรียกค่าเสียหายย้อนหลังตั้งแต่ปี 51 จนถึงปัจจุบันตามเงื่อนไขของการเช่า ส่วนความผิดทางอาญาจะต้องดูองค์ประกอบหลายอย่าง และภาพรวมให้เป็นธรรมต่อทุกฝ่าย ขณะที่พลตรีมานิตกล่าวว่าสำหรับเหตุผลในการสร้างมูลนิธิดังกล่าว ตนยังไม่ได้มีการสอบถามเจ้าอาวาสถึงรายละเอียด เพียงแต่ต้องบอกว่าหากเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์จะต้องเริ่มต้นกระบวนการใหม่ จากโดยที่ผ่านมานั้นกองทัพบกได้มีการเข้ามาติดตามและชี้แจงเป็นระยะ ซึ่งเดิมมีวัตถุประสงค์เพื่อตั้งเป็นวัด แต่เมื่อมีการเปลี่ยนวัตถุประสงค์จะต้องมีการแจ้งใหม่ โดยให้ยื่นเอกสารขออนุญาตใน 30 วัน หากหลังจาก 30 วันทางธรรมสถานไม่ได้มีการดำเนินการ กองทัพบกจะต้องดำเนินการจากเบาไปหาหนัก ซึ่งจะมีหนังสือแจ้งเตือนก่อน 3 ครั้ง แต่ละครั้งจะห่างกัน 1 เดือน จากนั้นจะรวบรวมหลักฐานดำเนินการกล่าวร้องทุกข์ต่อไป ขอขอบคุณข่าวจากสนุก .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ